สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มันเปิดมาเปิดเทอมใหม่นะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็มาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องพลังงานน่ารู้ เราไปเรียนรู้กันดีกว่านะคะเด็กๆ มาดูนะคะ ภาพแรกก็คือเป็นพลังงานบนโลกของเรา จะมีพลังงานใหม่เกิดขึ้นทดแทน ก็คือนี่คือพลังงานจากโซลาร์เซลล์ นี่คือจากพลังงานลมค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ เห็นผู้หญิงคนนี้กำลังใช้พลังงานอยู่ใช่ไหมคะ มันคือเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ เตารีดก็คือต้องมีการใช้พลังงานไฟฟ้าก่อน ถึงจะกลายไปเป็นพลังงานอย่างอื่นได้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คุณครูอยากจะถามว่าจากภาพนักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง และพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร จากภาพนะคะ ช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ พลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน มีหลายรูปแบบนะคะ อันดับแรกนะคะ เป็นพลังงานกลค่ะ คือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรง แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ สอง พลังงานแสงค่ะ คือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์นั่นเอง สาม พลังงานเสียงค่ะ คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ สี่ พลังงานไฟฟ้า คือพลังงานที่มีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปหนึ่งค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ นี่คือกาต้มน้ำค่ะ กาต้มน้ำตอนแรกนะคะ มีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ถึงจะทำให้น้ำเดือดนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือโคมไฟค่ะ การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง ถึงจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนั่นเอง อันดับสาม วิทยุค่ะ เราต้องมีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเสียง ทำให้วิทยุเกิดอะไรคะ เกิดเสียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังงานไฟฟ้าจากวิทยุมีการมีสองแบบก็คือเสียบปลั๊กกับ การใช้ถ่านนะคะ ต่อไปค่ะ การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นพลังงานรูปหนึ่งค่ะ มีแผงเซลล์สุริยะนะคะ นี่คือแผงเซลล์สุริยะนั่นเอง เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องคิดเลข มีเซลล์สุริยะอยู่บริเวณนี้นะคะ เซลล์สุริยะ เป็นส่วนประกอบอยู่ภายในจึงเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า ค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูฝากการบ้านนะคะของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ทำหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดในหนังสือเล่มสีฟ้านะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เด็กๆ